แต่ละวัน โอ้โห นี่ทีมนี้ <laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เดือด เดือด
ให้พี่บวยงานก่อน
ที่ พี่วันกำลังมาเมื่อกี้บวยกำลังไปรับอยู่
ผมเนี่ยนุ่งถูกคอ
ไม่เป็นไรไม่หลุดก็โอเคค่ะ
ผมมั่วๆไปเนี่ย
พร้อมนะคะไปแล้วนะคะ
มันติดตรงนี้
ค่ะเราจะเริ่มขึ้นแล้ว
งานวันนี้เป็นงานรัตนโกเซิร์ฟนะครับเป็น งานเซิร์ฟสเก็ตคือจริงๆเราต้อนรับทุกๆสเก็ตที่มาเล่นในงานนี้อยู่แล้วก็ เราจะเล่นสเก็ตไปในถนนรอบๆกรุงรัตนโกสินทร์แบบว่าท่องเที่ยวกันครับ
ค่ะในความตั้งใจคือต้องใส่ชุดไทยเพื่อมาเที่ยวชม
จริงๆแล้วเป็นความแบบว่าได้เป็นความเขาเรียกว่า ได้เปรียบสำหรับทุกคนที่จะมีโอกาสใส่ชุดไทยแล้วก็ถ่ายกับฉากหลังบนเมืองเก่าของเราอย่างสวยงามในวันนี้แน่นอน
ค่ะในพื้นที่รอบแค่ไหนยังไงกี่กิโลคะ
พื้นที่ประมาณ4 กิโลนะครับ4 กิโลเริ่มจากวัดสะเกศ
ค่ะ
ภูเขาทองนะครับออกถนนหลานหลวงวิ่งตรงราชดำเนินเลี้ยวซ้ายที่โรงแรมรัตนโกสินทร์
ค่ะ
ผ่านคลองหลอดวนกลับมาทางเสาชิงช้าแล้วกลับมาที่นี่ครับ
ค่ะ ความปลอดภัยคะคุณเดียเป็นยังไงบ้างคะความปลอดภัยในการตั้งจุดแต่ละจุด
ก็ เราก็ได้ประสานนะคะก็ขออนุญาตนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การจัดงานกับทางสบค แล้วก็รวมถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เราก็มีทั้งอาสาจราจรนะคะแล้วก็มีรถพยาบาลนะคะวันนี้ก็มาทั้งหมด3คันที่จะมาคอยดูแลในเรื่องของความปลอดภัยให้กับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดค่ะ
อย่างจำนวนคนในวันนี้ล่ะคะตัวเลขออกมาเป็น
ก็วันนี้คนที่เข้ามาร่วมงานทั้งหมดก็ประมาณ300คนนะคะที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมในการที่จะเล่นตัวเซิร์ฟไปด้วยกันค่ะ
ใช่ ตามระเบียบที่จัดงานได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ระยะห่างในการต้องเล่นสเก็ตมันจะมีเฉี่ยวชนหรืออะไรยังเรากังวลเรื่องตรงนี้ไหม
กังวลเพราะว่านักสเก็ตที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักสเก็ตที่มีประสบการณ์
ค่ะ
คือเราก็ค่อนข้างจะคัดเลือกมาจากในเพจของเราที่ทุกคน มีประสบการณ์พอสมควรเล่นได้แล้ว และจริงๆแล้ววันนี้เราขอให้เล่นช้าๆดื่มด่ำชื่นชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับผม
จริงจังวันนี้หลายคนก็คือแต่งชุดไทยมาตามธีมแบบ
ครับ
เยอะ
ให้ความร่วมมือค่อนข้างให้ความร่วมมือ
ไม่นึกเลยเนาะไม่นึกเราจริงๆเราสองคนคิดว่า
ใช่
มีโอกาสลองถามเขาว่าไหนๆมาแล้วน้องๆถ้ามีโอกาสใส่ชุดไทยกันมานะ เราจะแต่งเป็นตัวอย่างกันเท่านั้นเองแต่ก็ไม่นึกว่าทุกคนจริงๆวันนี้คือใครไม่ได้ใส่มาก็เขินอ่ะในขบวนอ่ะ
ค่ะ
หลายคนมาแบบจัดเต็มมาค่ะมีน้องคนหนึ่งก็คือโกนหัวมาเป็นขุนช้าง <laughs> แล้วก็มีแบบว่ามาเป็นหมู่บ้านบางระจันก็มีอะไรแก๊งหมู่บ้านบางระจันอยู่
โอ้โหดูสิบางระจัน มีครบ เพราะธีมเราคืออะไรก็ได้ตามใจคุณแบบไทยๆแบบในจินตนาการเลย
ค่ะแค่เห็นก็สนุกแล้วนะคะยังไม่ได้เริ่มลงสนามก็สนุกแล้ว
สนุกแน่ๆสนุกแน่ๆเป็นความใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับคือสงสัยมาตลอดว่า อิจฉาต่างประเทศที่เขาใส่ชุดถ้ามีโอกาสใส่ชุดประจำชาติกันบ่อยๆนะคือยังเคยแบบ โตขึ้นมาแบบถ้าโตจะไปขอแบบวันสงกรานต์เราวันลอยกระทงเราขอเป็นวันที่ใส่ชุดไทยได้ไหมอยากใส่บ้างเราคนจีนเราไม่ค่อยได้ใส่ ก็จริงๆพอติดโควิดเนาะ
ค่ะ
สงกรานต์ไม่ได้จัดก็งั้นเราขออนุญาตลุยกันก่อนเลยกับชุดไทยเซิร์ฟสเก็ตในครั้งนี้รัตนโกเซิร์ฟ
ค่ะ
จริงวันนี้ได้ represent อะไรไปบ้างตามเจตนารมณ์ที่คิดไว้ตั้งแต่แรกเลยไหม
ก็เดียวว่ามันก็เป็น เดียวว่างานนี้นะคะมันทำให้เห็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเราเอากิจกรรมเรื่องของเซิร์ฟสเก็ตที่กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มของคนรุ่นใหม่ตอนนี้อะค่ะแล้วก็เอามาผสมกับเรื่องของวัฒนธรรมไทยๆของเราอัตลักษณ์ของความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การใส่ชุดไทยแล้วก็ในส่วนของบรรยากาศที่วันนี้เราไปทั้งหมดก็จะเป็น เกาะรัตนโกสินทร์เก่าทั้งหมดก็จะเห็นถึงวัฒนธรรมที่สวยงามมากแล้วก็วันนี้เราที่จะเห็นอันนึงก็คือว่าในชุดไทยอะค่ะที่แต่ละคนมาก็แล้วแต่จินตนาการแล้วแต่ความสร้างสรรค์ที่แต่ละคนอยากจะ create มาเลยเดี๋ยวว่าอันเนี้ยมันคือเสน่ห์แล้วเดียก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้เห็นเสน่ห์ถึงการที่เราเอาสิ่งที่เป็นเรื่องใหม่กับเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยเอามาผสานร่วมกันค่ะ
พี่โจเห็นบรรยากาศในวันนี้แล้วเป็นไงบ้างคะ
แบบผมว่าภาพต้องอลังการมากเมื่อ มันจะอลังการตรงที่ว่าเซิร์ฟสเก็ตนี่อาจจะเป็นกีฬาที่ถูกคิดค้นโดยชาวต่างชาติแต่ผมว่าตอนนี้ เซิร์ฟสเก็ตในเมืองไทยคนเล่นเยอะที่สุดในโลกครับ
อืม
นะครับเยอะจริงๆเยอะจนแบบ ไม่นึกว่าไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาเล่นกันเยอะขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะก็ผมว่าถ้ามีภาพนี้ออกไปแล้วเขาได้เห็นกันคงจะตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับสำหรับชาวต่างชาติ
ค่ะอย่างพี่โจเองอยู่ในวงการสเก็ตในหลากหลายรูปแบบมานานมากพอสมควรแล้วพอมาเห็นภาพวันนี้ที่คนแบบว่ามาเล่นเยอะขึ้นมากๆในความรู้สึกเราเป็นไงบ้างคะ
ครับ ใช่ จริงๆแล้วการเล่นสเก็ตบอร์ดของผมมันเป็นผมเล่นมาตั้งแต่ช่วง 13-14 ช่วงวัยรุ่นคือเป็นกีฬา extreme ที่ต้องใช้การฝึกฝนเจ็บเนื้อเจ็บตัวเสียงดังโครมครามแต่ปัจจุบันมันเป็นเซิร์ฟสเก็ตที่เป็นน้องใหม่ของตระกูลสเก็ตที่ออกมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ในยุคผมเนี่ย โตขึ้นมาแบบตอนนั้นฉันไม่ได้เล่นฉันนี้ต้องกลับมาได้เล่นแล้วมันมีโอกาสได้เล่นกับลูกเขา ซึ่ง ถามผมว่าทำไมถึงกลายเป็นกีฬาที่ยอดนิยมขนาดนี้เพราะมันเป็นกีฬาครอบครัวครับ
อืม
พ่อแม่เล่นลูกเล่นพ่อแม่ดีใจมากแบบส่งทักมาในเพจคือลูกวางแท็บเล็ตแล้วลูกวาง iPad แล้ว วัยรุ่นก็แบบว่าพี่หนูลดไป5โล
อืม
โอ้โหเอวหนูมาอันนี้คืออยากจะบอกว่ากีฬาเซิร์ฟสเก็ตมันอยู่ในช่วง เขาเรียกว่า cardio zone 2ที่ลดไขมันพอดีฉะนั้น
ค่ะ
หนุ่มๆสาวๆฟังไว้นะฮะ
ค่ะ
ที่เด็ดเลย
ค่ะ
ใช่
แต่ใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องมีอุปกรณ์การ save นะเพราะว่าเกิดเหตุ
ใช่
ค่ะ
ไปก็หลายรายแล้วเหมือน
ใช่
ค่ะ
กันเนาะ
ครับผมจริงๆแล้วกีฬาที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้ากีฬา extreme เนี่ยมันต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ ก็อุปกรณ์ป้องกันครับหมวกกันน็อกสนับข้อมือสนับศอกสนับเข่าต้องมีจริงๆ
ค่ะ อย่างราคาก็ค่อนข้างที่จะมีมากมายหลากหลายให้ได้นะคะตอนนี้
ใช่มีมากมายครับมีตั้งแต่แบบว่าหลักพันจนถึงหลักหมื่น
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
หลังจากนี้คาดหวังไหมครับว่าจะได้เห็นภาพนี้อีกที่ไม่ใช่ภายในงานนี้มันจะแบบ fever ออกไปเรื่อยๆ
ในความนิยม
ก็หวังว่ากิจกรรมอันเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นแล้วก็อยากจะเห็นน้องๆอย่างที่เมื่อกี้พี่โจพูดคือว่านอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วเรียกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความสัมพันธ์วันนี้
ในสถานที่ต่างๆ
อืม
คืออย่างตัวเดย์เองก็เป็นคุณแม่ใช่ไหมก็ไปเล่นกับลูกเหมือนกันแล้วเราก็ดีใจอย่างที่พี่โจพูดเลยว่ามันทำให้เด็กสามารถที่จะออกจากตัวหน้าจอแท็บเล็ตออกจากโซเชียลมีเดียได้อะค่ะเราก็ได้มาทำอะไรที่แบบมันเป็นประโยชน์แล้วก็อย่างวันเนี้ยเราก็หวังว่าก็อยากจะจัดกิจกรรมถ้าเกิดมันมีกิจกรรมโอกาสดีๆแบบนี้อีกในการที่อยากจะให้คนรุ่นใหม่เยาวชนได้ออกมาถ้าพูดง่ายๆคือมาปลดปล่อยความคิดพลังที่มันสร้างสรรค์นะคะแล้วก็วันนี้คือไม่ใช่แค่ปลดปล่อยความสร้างสรรค์อย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทั้งได้เหงื่อได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ทุกคนก็ได้ออกมาคือมาเนี่ยค่ะก็มาสังสรรค์ร่วมกันนะคะ
อืม
ค่ะ พี่โจอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่อาจจะยังไม่กล้าเข้ามาเล่นวงการนี้เลยอยากจะฝากบอกอะไรไหมคะ
จริงๆก็อันดับแรกเลยครับพี่ว่าใครสนใจคือในละแวกบ้านพี่มั่นใจว่าทุกคนน่าจะมีคนเล่นเดินไปหาครับคนนักสเก็ตนี่นั่นจะน่ารักทุกคนคือยินดีที่จะแนะนำยินดีที่จะสอนแล้วก็ อันดับแรกก็คือเป็นความปลอดภัยนะครับสถานที่ที่เราเล่นสำคัญมากสถานที่ที่เขาจัดให้ภาคเอกชนมีเยอะมากในตอนนี้แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันนะครับแค่นั้นเองขอให้สนุกครับ
ในหลายๆที่เขาก็จะมีกฎของเขาเราก็ต้องปฏิบัติตามในสถานที่ต่าง
ใช่ใช่ใช่
คือตอนเนี้ยแบบมันไม่มีร้านพวกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงโอกาส up ราคาอะไรอย่างเงี้ยให้พี่โจแบบฝาก
อ๋อเรื่องของราคาจริงๆผมพูดผมเรียนดังนี้คือมันเป็นโลกของผู้ซื้อและผู้ขายนะฮะก็ มี demand มากๆ supply คือ โรงงานจีนก็ทำไม่ทันอเมริกาออสเตรเลียใครๆก็ทำไม่ทัน ฉะนั้นก็เกิดการที่ เราก็จะมีกลุ่มคนพ่อค้าที่แบบว่าไป อุตส่าห์ลงทุนไปเหมาให้จากต่างประเทศมาเยอะกลับมาถึงส่งกลับมามันก็มีค่าทั้งค่าขนส่งค่าภาษีฉะนั้นราคามันก็จะขึ้นสูงเรื่อยๆแต่ที่สูงมากๆที่เราเคยได้ยินมันเป็นเรื่องของ
อืม
ผมใช้คำว่านักโลกของนักสะสม
อืม
มันจะมีสเก็ตบอร์ดบางรุ่นที่เขารู้กันว่ามันเลิกผลิตแล้วนะครับที่ราคาทะลุกันไปถึง5-6
อืม
หมื่นบาทซึ่งบางคนก็อยากจะซื้อเก็บไว้ฉะนั้นเราเล่นเพื่อสุขภาพเล่นเพื่อความสนุกสนานเฮฮาความสัมพันธ์ซื้อถูกๆได้ไม่จำเป็นสเก็ตบอร์ดเล่นเหมือนกันได้ทุกตัว
ๆอืม โอเค
ในกลุ่มหนึ่งอะมันก็จะมีความเหมือนจะมีความเหลื่อมล้ำแบบว่าของฉันถูกฉันก็ไม่กล้าไปเล่นอะไร
จริงๆเรื่องของความเหลื่อมล้ำค่าราคาสเก็ตบอร์ดนี่อยากจะบอกเลยในสังคมสเก็ตบอร์ดที่พี่เล่นมาตั้งแต่เด็กคือ วงการสเก็ต เราขิงเราอวดกันด้วยท่า
อืม
นะครับไม่ใช่ราคา
อืม
สเก็ตบอร์ดในสมัยพี่คือของใครดูใหม่ดูแพงจะโดนโห่เอา <laughs> สมัยพี่นี่คือซื้อมาใหม่ๆแล้วเอาไปรีบไปขัดให้มันเก่า เดี๋ยวเพื่อนล้อ
ค่ะ
พี่โจยืนยันว่าค่าสำคัญกว่าราคา
ใช่จริงๆสเก็ตบอร์ดเราวัดกันด้วยท่าและปัจจุบันคือไม่อยากให้วัดด้วยท่าคืออยากให้ทุกคนสนุกสนานมันไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันมันคือเรื่องของความสนุกในการเล่นและออกกำลังกายไปด้วยกัน
แล้วถ้ามีคนที่ฉวยโอกาส
ฉวยโอกาสอัพราคาจริงๆคือถ้าเราไม่ซื้อมันก็ไม่ขายเท่านั้นเองมันง่ายมากและอีกเดือน2เดือนของที่เป็นราคาถูกต้องก็จะเข้ามาตามตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ก็เป็นไปตามถูกใช่
ก็ราคาก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับผมก็ถ้ารอได้ก็รอนิดนึงยืมของเพื่อนไปก่อน
ใช่
นี่เราก็ยืมน้องสาวเรามาเหมือนกัน
อือฮึ
<laughs>
ได้
โอเคขอบคุณ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ